Welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่จาก Isuzu ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Isuzu 9 รุ่นปี 2025 ใครที่กำลังมองหารถบรรทุกเชิงพาณิชย์ที่แข็งแรง ทนทานและเต็มไปด้วยฟีเจอร์สมัยใหม่ห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Isuzu 9 รุ่นใหม่มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่นมากขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในตอนกลางคืน และกระจังหน้าถูกปรับให้ดูพรีเมียมและดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถยังคงความแข็งแรงและสมดุล ซึ่งช่วยในเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงในระหว่างการขับขี่ ส่วนท้ายรถก็ออกแบบมาเพื่อการบรรทุกโดยเฉพาะ ไฟท้ายมีความชัดเจนและรูปแบบพื้นที่โหลดของรถช่วยให้การขนส่งง่ายขึ้นมาก สำหรับขุมพลังนั้น Isuzu 9 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ผ่านมาตรฐาน BS6 ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แรงม้าประมาณ 120-150 ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 7-9 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถประเภทนี้ เกียร์เป็นแบบธรรมดา แมนนวล แต่การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลระบบพวงมาลัย Power ช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้นในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในเมืองที่การขับขี่ต้องการความคล่องตัว มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งสามารถปรับได้มีแอร์เป็นมาตรฐานระบบเครื่องเสียงพื้นฐานช่องชาร์จ USB และหน้าปัดแบบดิจิทัลการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ก็ทำให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายและลดความเหนื่อยล้าได้มาก เรื่องความปลอดภัย Isuzu ก็ใส่ใจไม่น้อยมีระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเซ็นเซอร์ถอยหลังตัวเตือนเข็มขัดนิรภัย และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดี ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้แบบ torsion bar ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซึ่งเหมาะกับการรับน้ำหนักมาก และยังให้ความนุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกด้านหน้า และดรัมเบรกด้านหลังให้การหยุดรถมีประสิทธิภาพทั้งขณะบรรทุกหนักหรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน Isuzu 9 2025 มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกทั้งแบบช่วงสั้นและช่วงยาวรองรับการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขนส่งในเมืองหรือเดินทางระยะไกล การรับประกันจากทางบริษัทอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนค่าบำรุงรักษา ก็ถือว่าไม่แพงและอะไหล่ก็หาซื้อได้ง่ายในหลายพื้นที่ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 2.2 ถึง 2.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม หากเป็นรุ่นท็อปก็อาจสูงถึง 2.8 ถึง 3 ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและการบริการหลังการขายถือว่าคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหารถบรรทุกที่ครบเครื่องทั้งพละกำลัง ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Isuzu 9 2025 ควรเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณอย่างแน่นอน ก่อนจบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับค่ะ